AIS Play นำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก BYD ซีล ไฟว์ ลีก 2 นะครับ วันนี้มากันที่สนามกีฬาอบจ.ปัตตานีหรือว่าเรนโบว์สเตเดียมครับมาชมเกมระหว่างปัตตานี FC เจอกับโปลิศเทโรนะครับ เริ่มเกมครับ คู่ระหว่างปัตตานี FC กับโปลิศเทโรนะครับเจ้าบ้านได้เริ่มเล่นก่อนอยู่ในชุดสีเหลืองบุกจากซ้ายไปขวาครับ ภัทรพลปั่นลูกนี้แล้วชนคานโอ้โห บอลออกไหมครับออกโอ้โห
บอลมันโค้งดีเหลือเกินครับ
เอาละครับวาลโด เวลลิงตันขวามีนะครับให้มาได้ด้วยแล้วจับทีนึงแล้วทั้งหมดลูกนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งไปก่อนครับโอ้โหอิทธิกร
โอ้ลูกนี้วัดใจเลยครับ
ขวามีเติมภัทรพลตัดเข้าในแล้วขวาลูกนี้หยดหยอดมาได้มงชงมาหน้าประตูโลกโอ้โหยังมีไอแซคคอร์นี่ครับ ขากระยาวเหลือเกินโอ้โหลูกนี้เห็นนึกว่าได้ชาร์จจ่อๆแล้ว
แม่ลูกสูตรเลยครับโยนไปเสาไกลโขกตั้งเข้ามาครับเนโต้แล้ว ฮอนนี่ถึงก่อนจริงๆครับลูกนี้ ก็ถือว่าอ่านเกมได้ขาดแล้วครับไม่อย่างนั้นนี่โดนแน่ๆครับรออยู่แล้วครับ
สงครามสมุทรล็อกเข้ามาขวาต้องซ้ายนะครับคนนี้เนี่ยครับยังไงก็ต้องซ้ายสงครามสมุทร ลูกนี้ เปิดเข้ามาเสาไกลได้มงลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับโอ้โหเสาสองยืนกันหลายคนมากๆนะครับน่าจะเป็นพิชิตชัยหรือเปล่าตรงนั้นอยู่กัน 2-3 คนนะครับ
พิชิตชัยเสียงกระโทกครับ โอ้โหลูกนี้อยู่เสาไกลกับไอแซคฮอนนี่ครับแล้วชิงโขกได้ก่อนครับ ต้องบอกว่าบอลนี่แม่นยำมากๆนะครับคือข้ามศีรษะของมาลอนดาซิวามาลงที่หัวของพิชิตชัยเป๊ะๆเลยครับ
เอาละครับ วางยาวมา มอนโดนาซิวาขึ้นมงไม่ได้ หนุนขึ้นมาวาลโดโดนดึงนิดนึงเกี่ยวเข้าซ้ายลูกนี้ให้ตามช่องมาเวลลิงตันถึงก่อนแล้วแตะหลบแล้วมุมไม่มียังเปิดเข้ามามงอีกทีนึงแล้วจะมีตัวซ้ำไหมต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับรอดตัวไปปัตตานีวางไปเสาไกลโอ้ออกมามีชนอีกแล้วครับ โอ้โหทางอนิพงศ์แล้วก็พุทธศิลป์เป่านกหวีดยาวจบครึ่งแรกไปเลย
ก็เป็นอันว่าปัตตานี FC นะครับตามหลังโปลิศเทโร FC อยู่0-1นะครับ
เปิดมาลูกนี้แล้วได้มงโอ้โหเฉียวเสาแรกครับโอ้ได้มงเข้าหัวของเนโต้แล้ว
มาลอนดาซิลวาหรือเนโต้เอาเนโต้นะครับเป็นเนโต้ครับโอ้โหดาวยิงคนสำคัญของทีมครับ เฉียวไปนี่น่าจะมองมุมนี้ไม่เยอะนะครับ
ภัทรพล ลูกนี้เปิดไปติดเอ้าแล้วบอลปิ้นมาเข้าทางเอาแล้วครับแล้วยิงลูกนี้สวนไหมเรียกโอ้โหเรียกว่าเข้าไปแล้ว โอ้โหเห็นบอลลอยไปคิดว่าตรงกรอบครับไม่ตรง
โอ้โหไอเราก็เรียบไปแล้วครับ
จะเรียบแล้ว
โอ้โดนบล็อกลูกนี้โอ้สนามฝนตกค่อนข้างหนักด้วยนะครับ
โอ้โห
โอ้ลูกนี้ดูครับ ตัดสินใจเปิดแล้วมัน ฉลับครับต้องบอกว่ามีโชคช่วยครับแต่ว่ามันช่วยไม่ถึงจังหวะนี้ครับ
มานี่ ต้องเช็ด
ต้องเช็ดแล้วครับ
เช็ดก็เช็ดครับ เอาละครับขึ้นมาด้านซ้าย แล้วเปิดลูกนี้โอ้โหกะจังหวะเริ่มยากครับ วางหยอดหยอด พักได้ครับ นะครับ ได้เปิดลูกนี้มันลึกไปลูกนี้ชกแล้วมีชนนะครับ
ปลิวเข้าไปในประตูเลยครับบอลจากอานุวาครับโอ้โหแล้วเนโต้โถมมาแบบไม่เบรกเลยครับ
โอกาสได้แต่งบอล แล้วบอลมันอยู่ใกล้เท้าครับพาไปเองพาไปเองแล้วเปิดมาลูกนี้หน้าประตูโอ้ยิงไปชนเสาครับ
โยกมาลูกนี้แล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาแล้วโอ้โห ไม่รู้จะยังไงดีแล้วครับโอ้โหแต่ก็ต้องชมนะครับช้อยส์นี้เลือกเปิดได้สวยเหลือเกินครับ
อนุวา ลูกนี้ยังไปได้ต่อได้เปิดแล้วมงลูกนี้โอ้โหยังเซฟครับโอ้โหเซฟเสาแรกปฏิกิริยาเยี่ยมมากอธิพงศ์
เพราะว่านอกจากจะตัดลูกกลางอากาศโดนจนน่วมแล้วนี่ยังเซฟลูกสำคัญครับโอ้โหอานุวาเป็นทางอิมรอนนะฮะ
เอาละครับเอกชัยจะเปิดเข้ามา เปิดมาตรงกลางแย่งกันได้มงลูกนี้ไปตกบนคานแต่ออกครับโอ้โหไม่ได้ โอ้โหวันนี้ก็คานบ่อยเหมือนกันนะครับทางปัตตานี
วันนี้งานชุกเลยครับอนิพงศ์ครับ คือผู้เล่นปัตตานีพยายามจะประท้วงว่ามันโดนมืออนิพงศ์ปัดออกหลังหรือเปล่าครับแต่ผู้ตัดสินบอกว่าไม่โดนครับเนี่ยครับโดนขาล้วนๆครับ
โอ้เป็นเนโต้นะครับคือจังหวะหม่งเขาเนี่ยมันเหมือนกับโดนดึงทำให้กระโดดไม่ได้
ครับ
โอ้โห บอลมันติดน้ำเนี่ยครับมาแล้วปานลูกนี้เฉียวไปอีกโอ้โหธีรพักษ์
เรียกว่าเข้ากรอบครับเนี่ยฮะสูงไปนิดเดียวครับ
แล้วก็เป่านกหวีดยาวนะครับเป็นทางทีมเยือนโปลิศเทโรที่บุกมาเก็บ3แต้มได้
ครับ ก็ถือว่าเป็นชัยชนะนัดที่2นะครับในฤดูกาลนี้ของโปลิศเทโร FC นะครับ
วันนี้คุณจิรายุจับบางและผมชลพัฒน์กลิ่นดอกไม้พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ